สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการต่อใช้งานรีเลย์เพื่อควบคุมในคอยในวงจร control นะครับต่อยังไงนะครับสำหรับรีเลย์ที่ผมนำมาสาธิตในตอนนี้นะครับก็คือ M เอ็ม วาย ซี เอ็น ของ omron นะครับ ผมจะต่อเข้าทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัว สำหรับหางปลาผมใช้ หนึ่งจุดสองห้า ขีดสาม นะครับ สีแดง หางปลาแฉก ถ้า หนึ่งจุดสองห้า ขีดสี่ จะตัวใหญ่นะครับ ใช้ได้แค่รีเลย์ตัวใหญ่ แล้วก็กับตัวแมกเนติกนะครับ ตอนนี้ผมจะต่อเข้าไปครบทุกตัวนะครับ ขาคำสั่งก็คือขาที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ตอนเราเอามาเข้ารอที่ ที่เบเกอร์ไว้รออยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ งานต่อวงจรเราจะทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ต่อ neutral เข้าไป เราเสร็จเรียบร้อยก็เสียบเข้าไปในแต่ละขานะครับ ตอนนี้กำลังเสียบที่ขา เก้า common ขา สิบ common และขา สิบเอ็ด common นะครับ เราจะไม่นำสายคำสั่งนะครับ หรือว่า เอ หนึ่ง มาพ่วงเข้าเดียวกันกับไฟจ่ายนะครับ ขา common นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะควบคุม เราจะนำสัญญาณมาจากสวิตช์หรือว่า timer นะครับ switch selector นะครับ แล้วก็ต่อ switch selector ต่อเข้าไปนะครับ ขาออกไปเข้า เอ หนึ่ง ส่วนขาเข้าก็มาจากตรงนี้ได้นะครับ มาจากตรงไฟไฟหลักของเราได้ ก็คือรีเลย์นะครับ รับคำสั่งถูกสั่งจากอุปกรณ์ อย่างเช่นสวิตช์และ timer ส่วนเมื่อคำสั่งถูกสั่ง หน้าสัมผัสก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ สถานะนะครับ สถานะของหน้าสัมผัส หน้าสัมผัส เอ็น โอ เอ็น ซี เนี่ยก็คือสถานะของปกติที่เราไม่ได้จ่ายไฟนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเนี่ยเราไปทำให้หน้าสัมผัสเขานะเปลี่ยนสถานะหน้าสัมผัสขาที่เป็น เอ็น โอ นะครับ เขาก็จะต่อไฟนะครับ ส่วนขาที่เป็นสถานะ เอ็น ซี เขาก็จะตัดไฟ เอ็น โอ ก็คือชื่อสถานะของขาที่อยู่ด้านบนนี้ เอ็น ซี ก็คือชื่อของสถานะของขาที่อยู่ข้างล่างนี้ การเปลี่ยนสถานะนะครับ การจ่ายไฟเข้าคำสั่งเข้ามาเนี่ย ก็คือเราสั่งคำสั่งมาให้เขาเปลี่ยนสถานะของขามาเป็นต่อไฟ แล้วก็เป็นตัดไฟ ส่วนเมื่อเราคำสั่งปิดปุ๊บ ขาเขาก็จะกลับมาสถานะเดิม สถานะปกติของเขานะครับ นี่ก็คือความปกติก็คือไม่จ่ายไฟ แล้วก็กลับมาจ่ายไฟ อ่า ประมาณนี้ เราเปิดเรียบร้อย เราเปิดปุ๊บ ไฟตรงนี้มีไฟ ส่วนตรงนี้ก็ต้องมีไฟนะครับ สำหรับหลักการนะครับแล้วก็คือเรานำไฟมาพร้อมที่จะจ่ายนะครับ เข้าไปที่ โหลดนะครับ โดยที่ตอนนี้สวิตช์ยังไม่สั่งนะครับ เรามาเช็คหน้าสัมผัส สำหรับ เอ็น โอ นะครับที่อยู่ด้านบน จะยังไม่มียังไม่มีไฟนะครับ ทุกเส้นนะครับ ส่วน เอ็น ซี จะมีไฟนะครับ ก็เช็คได้ นี่นะครับ แต่เมื่อผมสั่งคำสั่งนะครับ ให้ไปสั่งคอย รีเลย์ทำงานนะครับ หน้าสัมผัส เอ็น ซี จะไม่มีไฟนะครับ ส่วนหน้าสัมผัส เอ็น โอ จะมีไฟนะครับ นี่ แล้วก็ แต่ละขานะครับก็จะแยกกันเป็นคู่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ โดยการถอดทีละเส้น ตอนนี้เราเหลือไฟ มาจ่ายให้จากเมนเบรกเกอร์ เหลืออยู่เส้นเดียวแล้วนะครับ ที่เข้าหน้าสัมผัสที่เข้าทางฝั่ง common เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ common กันนะครับ common ก็คือเขาจะรับ จะรับไฟ มารอนะครับ ขาเข้า สังเกตที่ตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะรับไฟมารอแล้ว ที่ขาเก้านะครับ ขาเก้าก็จะออกที่ขาห้าและก็หนึ่งนะครับ ตอนนี้ ขาหนึ่งจะมีไฟนะครับนี่นะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ขาหนึ่งมีไฟแล้ว ยังไม่สั่งทำการทำงานของรีเลย์นะครับ ตอนนี้ผมจะสั่ง ขาห้าจะมีไฟนะครับ นี่ แล้วก็ตัดการทำงานอีกทีหนึ่งขาห้าจะตัดไฟนะครับ ขาหนึ่งจะต่อไฟ ถัดมา common ขาสิบนะครับ นำไฟเข้าไปจ่าย เรียบร้อยแล้วก็จ่ายไฟนะครับ จบ จ่ายไฟมาแล้ว ไฟ มารอที่ common ขาสิบนะครับ จะออกที่ เอ็น ซี รอไว้แล้วนะครับ เอ็น ซี ไฟจะออกมารอแล้ว ตอนนี้จ่ายไฟให้รีเลย์ทำงาน ฝั่ง N เอ็น โอ นะครับ มีไฟ ส่วน เอ็น ซี ตัดไฟนะครับ เมื่อตัดการทำงานของรีเลย์ เอ็น ซี ขาที่สองจะมีไฟนะครับ ขาที่หก เอ็น โอ ไม่มีไฟนะครับ ต่อมาขาที่สิบเอ็ดนะครับ เราจ่ายไฟไปให้ที่ Common ขาเข้าที่สิบเอ็ด ตอนนี้ไม่ได้จ่ายการทำงานสั่งการทำงานให้รีเลย์จะต้องมีไฟที่ขาที่สามนะครับ ขา socket ที่สามของรีเลย์ส่วนขาที่ขาที่เจ็ดที่เป็น เอ็น โอ นะครับ จะไม่มีไฟ เมื่อเราสั่งงานนะครับ ให้กับรีเลย์ รีเลย์ทำงาน เอ็น โอ ขาที่เจ็ดมีไฟนะครับ ขาที่ขาที่สามจะไม่มีไฟนะครับ เมื่อเราวัดที่ขาอื่นนะครับ ก็จะไม่มีไฟเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย เราไม่ได้จ่ายไฟให้ขาอื่นๆนะครับ เหมือนกับครั้งครั้งแรกที่เราจ่ายให้กับทุกขา เขาก็จะมีไฟทุกขา แต่ว่าตอนนี้เราจ่ายเฉพาะขาสิบเอ็ดนะครับ เขาก็จะมีไฟแค่ขาออกที่ขา ขาออกที่ขาเจ็ดนะครับ ส่วนเมื่อเราสั่งคำสั่งนี่แหละนะครับ ข้อคิดในการไม่ใช้หางปลา is dangerous ขาสิบสองกันใหม่นะครับ ขาสิบสอง เมื่อเราจ่ายไฟเข้ามา ไฟมารอที่ขาสิบสองนะครับ common เมื่อเราวัดที่ขาแปดที่เป็น เอ็น โอ นะครับ จะยังไม่มีไฟ และเมื่อเราวัดที่ขาสี่ ขาสี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ อยู่ข้างล่างเบอร์สิบสอง จะเช็คว่ามีไฟนะครับ เมื่อเราจ่ายคำสั่งให้รีเลย์ทำงาน รีเลย์ทำงาน ขาแปดจะเริ่มจ่ายไฟนะครับ ส่วนขาสี่ จะไม่จ่ายไฟแล้วนะครับ จะไม่จ่ายไฟ เมื่อรีเลย์ทำงาน ก็ประมาณนี้นะครับ การ สาธิต การทำงานของรีเลย์นะครับ การสั่งงานรีเลย์ ว่า ในแต่ละขานะครับ ก็ จะมี แยกแยกโดดไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะครับ ไม่จ่ายไฟยุ่งยุ่งเกี่ยวกัน คู่ใครคู่มันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พื้นฐานของการใช้งานรีเลย์ มีไฟเข้ามารอนะครับ มีการเตรียมไฟเข้ามารอ แล้วก็มีการแยกไฟนะครับ เพื่อมาเป็นคำสั่งให้เข้ามาที่ ขั้วที่ สิบสาม นะครับ เอานิวตันเข้าที่ขั้ว สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมได้ มีกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ อันนี้ออกมานะครับ ขอบคุณครับ